สวยฮะแตกหนึ่งอ่ะ สะบัดคมๆไปหนึ่งดอกเอาละครับสวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox กันนั่นเองคือผมไม่เคยเล่น Roblox แล้วก็ในคลิปนี้นะฮะเราก็จะมาเล่นไม่ใช่มาเล่นมารีวิวปืนที่มีชื่อว่า BFG 50 นะฮะ ไอ้เหี้ยกูเครื่อง BFG ที่แบบปืนนั้นอะ ปืนจากนั้นเนี่ยผมขึ้นรูปให้ นั่นแหละ เดี๋ยวก็จะมาเล่นปืนนี้กันนะเป็นปืนที่ผมเพิ่งปลดล็อกได้ในราคา 5,000 นั่นเอง โคตรแพงเลยตอนนี้เราก็อยู่ในด่าน ตึกนั่นแหละไม่ต้องคิดอะไรมาก เราก็จะมาเล่นสไนในด่านนี้ก็ถือว่าด่านที่เป็นด่านที่เหมาะเลยแหละงั้นก็หาตัวไม่ใช่หาตัวหาที่เวน หาที่เขาเรียกว่าไงซุ่มนั่นแหละ นะฮะเขายิงกันแล้วนะฮะ เราจะเดินเข้าไปนะฮะ แล้วก็ แป้งไม่โดน ปืนนี้ก็เป็นปืนที่ใส่ทีละนัดนะฮะคือยิงแล้วใส่อุ๊ย กระตุกไว้เฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย RTK โอ้โห อยู่ใต้ฐานนั้นมันอยู่เอ้าก็อยู่ what เฮ้ยอุ้ยกล้อง โอ้ อย่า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  โอ้โหยืนนิ่งๆให้หน่อยก็ได้เพื่อนนั่นเล็งแล้วมันเล็งเราแล้วมันเล็งเราแล้ว สวยฮะแตกหนึ่งอ่ะ เหมือน มันคิดไปเองหรือ เอ้ยมึงโดดจริงดิ แตกอีกหนึ่งนะฮะ ไม่ต้องคิดอะไรมากศพสามศพที่ถามมาเปล่าแต่ไม่ใช่ศพเราศพมันนะ ศพที่สามจะมาเปล่า นั่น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 มันเล็งแล้วมันเล็งแล้ว นั่นนั่นนั่นเล็งแล้วเล็งแล้วเอ้ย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 ไม่โดน ยิงแล้วใส่ อ้อมหลังเฉยโอ้โห มา ไหนศพต่อไปจะได้เปล่าสักกี่ศพดีวันนี้สัก10ป่ะ คือ10ตัวนี้มันยากนะเกมเนี้ยอย่าคิดแง่มันโคตรยากเลยเกมบ้า มาสะบัดทำไมวะน่ะ อีตัวนี้มัน มาจากไหนเนี่ยมาทุกที่เลยเนี่ยโห เอ้ย เกิดกับเพื่อนแล้วกัน โอ้โหยิงทีหน้าสะบัดอ่ะ ปืนโคตรอู้อู้อู้ชิต โอ้เป็นกล้องที่แบบไกลที่สุดที่เคยใช้มาแล้วเนี่ย เสียงโคตรดุดันอะ อ๋ออีกนิดนึงโดนตกตึก เดินตกตึกโอ้โห ไม่มีเช็คไม่มีแล้ว เพื่อนไม่ดูข้างๆหน่อยเหรอ โอ้ เงียบ อ่ะเห็นนะ สวย อีกหนึ่งศพ ตอนนี้กี่ศพแล้ว13นะ3นะ3นะวันนี้ต้อง10เพราะมัน ต้อง10ก็มันเป็น challenge น่ะอะไรวะ lightsaber เหรอ ดาบโคตรเท่เลย อ๋อนั่นเพื่อนนั่นเพื่อนนั่นเพื่อน โอเค ไม่มีแล้วเหรอ หืม โอ๊ย เชี่ย ถ้านัดนั้นมันโดนนะจะเป็นอะไรที่โคตรเท่อะ แต่มันไม่โดนอะดิ ต้อง high ground ตอนไหนต้องอยู่ high ground ยกเว้นคนอยากยิงแบบยัดเข้าไปเลยแบบ วิ่งยัดอะ อันนั้นก็ไม่เอา เอ้ยติด สำหรับใครอยากให้ผมรีวิวปืนอันไหนก็บอกได้นะฮะ โดน spot อ่ะ เดี๋ยวแอบออกแป๊บโดน spot แล้วอ่ะ โอ๊ยโดน spot นะนะ ว้า what โอ้โดน spot อ่ะยังไม่ฆ่าตัวไหนเลยอ่ะ ยังติดที่อันดับ3ตัวเนี่ยโอ้ยขอตัวที่4หน่อย ตัวที่4อ่ะได้เปล่าฮัลโหลหาตัวที่4แป๊บ ตัวที่4อยู่ไหนอ่ะไม่ใช่เรานะแต่ต้องเป็นมันเว้ยที่ถึงตัวที่4อ่ะ ตัวที่4ไปฮะ ตัวที่5ครับ อีกหนึ่งนะอีกหนึ่งอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัว ไหนมีไหมมีไหม โอ้ไม่ออกแล้วเหรอ ลงไปด้านล่างอ่ะ เย้ย ไม่เห็นละรับนะเฮ้ย ไม่มี จริงดิเฮ้ย หมดโอเค เฮ้ย เฮ้ย ไม่เห็นนะโอ้โห ก็ไม่เห็นน่ะ เก็บเสียงด้วยป่ะน่ะ อุ้ย ออกไปก็โดนแล้ว ชั้นไหนชั้น2เหรอ ชั้น2ชั้น3ยังไม่ตายนะน่ะ เอ้ยเพื่อนอย่าเดินตัดนะ หายแล้ว โอเค หาจุดไปจุดใหม่จุดไป โอ้ลิ้นกู แต่วันยังไงวันนี้ก็ต้อง10ศพ เยโด โอ้โห no scope อุตส่าห์ no scope ได้แล้วเชียว ฮะ ฮะอะไรนะอะไรคือเกิดมาตายเนี่ย จริงดิ โคตรแย่เลยอะ ปืนที่เราใช้นี่เป็นกล็อกใช่ปะ เฮด เยสเอ้า อะไรวะเนี่ย ปิงอีกโอ้โห แรง107โอ้โห วันละกี่ชั่วโมงเอ้า ยังไงดีเนี่ย ไปไหนต่อดีโอ้โห ไปไม่ถูกเลยทีเดียว กล้องมันเล็งช้า เพิ่งเล่นปืนนี้ด้วย มันยังโอ้ยโดนอีกแล้วโดนเจาะ รู้จักเปล่าคอนทอเห็นไหมผมมีคนเดียวด้วย หายากชิบหายเลย ได้ก็ยาก เชือกโอเคขึ้นไป หาจุดซุ่ม แป๊บ สูงสูงหน่อยสูงสูงหน่อยหลังไม่แถวไหนก็ได้ที่ห้ามมีคนแถวนี้ได้ปะ โอ้โห โดนสปอตอีก สะบัดคมๆไปหนึ่งดอก โดนสปอตวิ่งดิรออะไร โอเคหายแล้วแล้วก็เป็นปืนพกเผื่อมันขึ้นมาจะได้สอย ยิงคมๆไปหนึ่งตัวมีซอกให้ยิงโอ้โห มีชอกก็ตาม มีชอกก็มาวะ โอ้ ที่จริงถ้าไม่สะบัดหรือไม่ขยับแขนมากโดนนั่นน่ะ ไม่มีเลยเหรอ ไปหาซอกคมๆดีกว่า โอ้รู้สึกเข็ด โอ๊ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ปิงเหรอ เดี๋ยวดิ อะไรวะ ไหนชัน เออ นี่ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง แม่งเอ้ย อยากได้ปืนแรงนะครับ แต่ใส่ได้ทีละนัด กับปืนแรงอีกหนึ่งกระบอก แต่ใส่ได้ 6-7 นัด เพื่อน ถ้าเพื่อนโดนยิงได้มึงกูหานะ โอ้โห ยิงทีนะกล้องสะบัด 7 ตัว 8 ตัวแหละ โอ้โห การเล่นสไนนี่ถือว่าคิวยาคิวน้อยมากกันนะเนี่ย ถ้าไม่ใช่สไนที่แบบเน้นยัดอะ อันนั้นคือแบบคิวน้อยมากเลยตอนนี้ โอ้โห เพื่อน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  เอาค่าได้เฉย อุ้ยเฉียด เกือบแล้ว อีกนิดนะ อีกนิดตก อีนี่มันเอา มัน แฮกอะ ไม่เลือดเราเหลือน้อยเลยแล้ว อันนั้นไม่เท่าไหร่อะ แต่ยิงยังไงวะ โนสโคป สะบัดไปหนึ่ง ผมชอบสะบัดครับ แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย ถ้ามันไม่ยิงนะ น่าจะตายแล้วแหละ มันน่ะตายนะ ไม่ มันเห็นแล้ว มันเห็นแล้ว อุ้ยเฉียด ตายซะ โอ้ 13 คิวแล้วจ้า อันดับเท่าไหร่เนี่ย อันดับ3แล้ว ว้าว แบบนี้ก็ได้วะ เล่นแต่สไนอันดับ3เฉยเลย โอ้ my god ไม่มีเหรอ โอ้ย โอ๊ย เอาเลิกเล็งทำไมเมื่อกี้ ปล่อยคลิกขวาเฉยเลย โอ้โห โอ้ my god โดนอีกแล้ว โอ๊ย เจ็บนะเนี่ย ไม่เป็นไร เขามีสโคป แต่ถ้าโดนโนตัวไม่มีสโคปยิงตายน้องโคตรฮาแบบ มึงยิงกูได้ไงนะ โอ้โห แฮกปะเนี่ย อะ ฮะ ไม่น่าใช่ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วอันนี้ แปลกๆแล้ว โอ้ เกิดมาตายรัวๆเลย โอ้โห โอ้ย ทำไมไม่ปรับเปลี่ยนเป็นปืนพกแล้วยิงอ่ะ ก๊อกไม่ใช่ก๊อกมันปืนบ้าอะไรวะที่ใช้ปืนอะ ปืนล่องหนนะครับ เชี่ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะเกิดมาตายเกิดมาตาย very good อ๋อไม่รถถัง อันนี้เราใช้เป็นปืนอะไรวะอยากรู้เป็น เขาเรียกอะไรแล้วอ่ะไอปืนพกรัวใช่ไหม ถ้าได้อาคิโบเลยนะมันกว่านี้เยอะ แตกไปอีกหนึ่ง โดนอีกแล้ว ฮะ ทำไมความรู้สึกเหมือนเห็นตัวด้านบนน่ะ นั่นนั่นนั่น แกช่วยเดินหน่อยนิดก้าวหนึ่งไม่ได้ไงวะ โอ้ บง นั่นแหละ นั่นแหละครับท่านผู้ชม ไอ้เชี่ยปืนแม่งก็ไม่โหลดอีกอะ โอ้ เริ่มเข็ดมือแล้ว มือเริ่มเพลีย จบตานี้ตัดคลิปยาวๆนะฮะ วัด ด้านบนเหรอไม่ด้านล่าง แพ้ชัวร์เลยตอนนี้ไม่เป็นไร ถือได้วอร์ม โอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโอ้ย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  โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องขนาดนั้น อ๋อโมซานาการโอเคไม่เป็นไร ถ้าเป็นโมซานาการให้อภัยนะผมชอบปืนนั้น ความคลาสสิกดีสวยด้วย ชอบ ฮะ ยิงได้ไงอ่ะ ต้องถามก่อนว่ามันอยากเรียกยิงได้ไงมันมายังไงดีกว่า โอ๊ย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  ปิงนั่นแหละ นั่นแหละร้อยกว่า ร้อยกว่านี่สุดจัดโอ้ยอีกแล้ว ไม่โดนเอากูตายแทนเหี้ยเป็ด very good เฮ้ยเพื่อนมัน ไม่มีใคร spot ใช่ไหม โอ้โหไม่มีใคร spot จริงดิตัวนั้นน่ะ เห็นใครๆก็เห็นกันโดนยิงไปกี่ตัวแล้วน่ะ โอ้ยเชิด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  แม่งเอ้ย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวอัดกระตุกไหมเนี่ย ไม่กระตุกนะ คือถ้าสงสัยว่าทำไมฉากล่างมันหายนะ อย่าคิดอะไรมากแพ้ <sighs> ทับไป GG งั้น ตอนนี้ก็ ขอ part นี้ดิ part นี้ก็ต้องจบไปก่อนกับการรีวิวปืนที่มีชื่อว่า BFG 50 นะฮะ ปืนใส่เซนัทที่ โคตรดีเลยงั้น เจอกันใหม่ part หน้านะครับ bye